ภาพตอนพี่ดวง ขุดโคกหนองนานะคะทำโคกหนองนา ตอนเกษียณนะคะ เป็นโคกหนองนาสำหรับทำเกษตรผสมผสาน ตามที่พระราชดำรัสของในหลวงนะคะ พี่ดวงได้ขุดบาดาลนะคะ แต่ก็ได้ใช้พลังงานแสงอาทิตย์หรือโซลาร์เซลล์ในการสูบน้ำบาดาล เพื่อจะมาลงในบ่อนะคะ เพื่ออาจะได้ ไว้เพาะปลูกนะคะ พี่ดวงใช้ โซลาร์เซลล์สี่แผง แผงละสี่ร้อยวัตต์นะคะ แล้วก็ปั๊ม หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะคะ ปั๊มฮันดูโร เป็นปั๊ม submerse สูบน้ำนะคะ ก็ หลังจากติดตั้งไปก็ราคาก็ประมาณ สี่หมื่นหกพัน นะคะ ยอมลงทุนพลังงานทางเลือกนี้นะคะ มาดูการใช้งานกันค่ะ
วันนี้นะคะ พี่ดวงจะปล่อยน้ำเข้าบ่อแหนแดง บ่อที่ สี่ห้าหกนะคะ นี่คือพลังงานจากแสงอาทิตย์ วันนี้ไม่มีแดดนะคะ แต่น้ำบาดาลที่ดึงขึ้นมาเต็มค่ะ เดี๋ยวมาตามดูกันค่ะ คุณพ่อดึงน้ำเข้าบ่อแหนแดงนะคะ น้ำจากพลังงานโซล่าร์เซลล์ค่ะ เป็นน้ำบาดาล ใสกริบค่ะ นะคะ บ่อแหนแดง บ่อที่ห้า บ่อที่สี่ห้าหก ค่ะ พอแล้วค่ะ ไปบ่อนู้นได้แล้วจ้า เราจะปล่อยน้ำเข้าบ่อประมาณยี่สิบเซนนะคะ ปล่อยน้ำเข้าบ่อนะคะ อันนี้เป็นน้ำบาดาลที่ สูบด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ วันนี้แม้จะแดดน้อยแต่ว่าน้ำไหลดีมากค่ะ นะคะ พลังงานฟรีๆที่ ที่ทำที่โคกหนองนา ก็จะปล่อยแหนแดงดึงน้ำลงนะคะ แล้วก็จะได้หมักขี้วัว แล้วก็ปล่อยแหนแดงขยายพันธุ์เพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
การทำเกษตรนะคะ น้ำมีความจำเป็นมาก พี่เลยให้ความสำคัญกับ น้ำก่อนนะคะ ด้วยการลงทุนนะคะ เจาะบาดาลนะคะ ขุดบาดาล แล้วก็ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในการดึงน้ำบาดาล บาดาลมาเติมบ่อ เพื่อจะได้ทำเกษตรนะคะ เพราะว่าการขุดโคกหนองนาเราต้องรู้พื้นที่ของเรา พื้นที่ของพี่ดวงเป็นพื้นที่แห้งแล้งนะคะ หน้าแล้งนี่น้ำจะแห้งทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นการที่พี่ขุด น้ำบาดาลนะคะ เจาะบาดาลเนี่ย เพื่อจะเอามาเติมน้ำในบ่อเวลาหน้าแล้ง เพื่อการเพาะปลูกต่อไปค่ะ